สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์หมิวยามพรายกระซิบนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องดวงยามตัวอย่างกัน เมื่อวานมีลูกดวงถามเข้ามา เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีของวันพฤหัสนะคะ ลูกดวงถามว่า มีโอกาสได้เลื่อนขั้นไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าและมั่นคงกว่าไหมนะคะ ได้พบลาภะวินาศมรณะ หมิวก็พยากรณ์ไปว่าโอกาสที่จะไม่ได้นะมีสูงมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถอดดาวกันว่าโอกาสที่เขาไม่ได้เพราะอะไร
ค่ะ ต่อจากเมื่อกี้ลูกดวงถามเข้ามาเวลา สิบแปดนาฬิกา นะคะ ห้าสิบเอ็ดนาที สิบแปดนาฬิกา ห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะ ลูกดวงถามว่า ปีนี้จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นไปอยู่ตำแหน่งที่ดีกว่าไหม และมั่นคงกว่าไหมนะคะ อยู่ภพลาภะ วินาศ มรณะ นะคะ ภพเสียหมดเลย ดาวอาทิตย์อยู่วินาศ ดาวพุธอยู่ใน อยู่ในมรณะนะคะ เราก็มาดูกันว่า เพราะอะไร เราก็มาดูซิมาถอดดาวพุธ ดาวพุธมาจาก สุภะ วินาศ เห็นไหมคะ มิวก็เลยถามทางลูกดวงว่ามีการใช้เส้นสายไหม เพราะว่าเราดูแล้วว่า น่าจะมีผู้ใหญ่เนี่ย เราน่า อ่า ทางลูกดวงน่าจะมีคู่ต่อสู้ คือเหมือนกับว่าน่าจะแบบ อ่า ทางนู้นเขาอาจจะมีเส้นที่ ที่แบบว่ามีผู้ใหญ่แอบฝากให้ เลยทำให้เบียดเราไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยก็เลยได้ ได้คุยลูกดวงก็เลยตอบมาว่าใช่ มีการใช้เส้นใช้สายกัน เพราะว่าสุภะ สุภะวินาศเนี่ย หมายถึงการแบบ แอบ คือเขาเรียกว่าอะไรนะ แอบฝากกันคนสนิทอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ทางลูกดวงก็บอกว่าใช่ มีการ มีการที่ใช้เส้นใช้สายกัน เลยทำให้ดูว่าเนี่ยเราก็ถอดดาวดูว่า เอ๊ะ ถ้าปีเนี้ยเขาจะไม่ได้เลื่อนตำแหน่งเพราะเหตุใด เห็นไหมคะ ดาวพุธมาจากสุภะวินาศนะคะ ดาวอาทิตย์อยู่ในวินาศ นั่นดาวอาทิตย์ก็คือตำแหน่ง ตำแหน่งหน้าที่การงานอยู่แล้วนะคะ ถ้าผู้ใหญ่เขาฝากให้ เขาก็ต้องฝากคนที่ เขาคิดว่าเขามี power พอ แล้วคนนี้ทำให้เขา เห็นไหมคะ อันนี้คือ เขาเรียกว่าการถอดเรื่องราว อ่านให้ออกว่า เหตุใดทำไมถึงโอกาสที่จะไม่ได้สูง คือหนึ่งจะได้ จะได้วางแผนในการ ในการที่ คือวางแผนในการทำงานถูกนะคะ ว่าจะไปในแนวทางไหนนะคะ ทางนี้ อ่า คุณลูกดวงก็บอกว่า ใช่ มีการใช้เส้นจริงๆนะคะ อันนี้คือ อ่า อธิบายให้ทราบว่าวิธีการถอดดาว เราจะพยากรณ์ยังไงให้เห็นภาพว่า เอ๊ะ มาจากอะไร ทำไม ทำไม อ่า ถึงไม่มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง
<laughs> ค่ะ ก็สรุปว่าลูกดวงก็ เฉลยมาว่ามีการใช้เส้นใช้สายจริงๆนะคะ เพราะว่าเราเห็น การมิวกำลังจะสื่อให้ทุกท่านได้ทราบว่า ถ้าเราทายลูกดวงแล้วว่าไม่ได้ เราต้องมีคำว่าเหตุใดทำไมถึงไม่ได้ติดอะไรติดตรงไหนลูกดวงเราจะได้หาทางแบบแก้ไขได้หรือ จะได้ดูเป็นแนวทางในการทำงานต่อว่าจะต้องทำยังไงต่อไปเนาะมิวก็มาแกะให้เขาเพราะเราเห็นแล้วว่าดาวพุธมาจาก สุภะ วินาศแสดงว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ ที่เบียดตำแหน่งเราไปโดยการที่มีผู้ใหญ่ฝากให้นะคะแล้วก็คือมีมีจริงๆมิวก็ถามว่า ทำงานเกี่ยวกับอะไรคะเขาบอกว่าเป็นองค์กรของรัฐแต่มิวก็ไม่ได้ถามต่อเนาะเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของลูกดวงเนาะแต่อันนี้มิวกำลังจะสื่อให้ทราบว่าถ้าเราพยากรณ์ไปแล้วแล้วพบเสียอยู่ข้างหลังเราต้องดูว่าเอ๊ะเสียเรื่องอะไรเราต้องแกะให้ได้ถอดดาวเลยว่าดาวดวงนั้นมาจากภพอะไรนะคะ นี่คือการเล่าเรื่องนะคะแต่อันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะเหมือนเดิมมิวก็จะจะแบบว่าอัดเป็นสั้นๆเหมือนเดิมเพื่อที่บางท่านจะได้จับใจความถูกนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ